อุ้ย เปิดเพลงดังเกินไปก็ขออภัยด้วยละกันดีค่ะดีครับดีครับผม มา อะไรวะน่ะ เอ้ยเพลงนี้ได้ยินกันปกติปะ แค่นี้แหละ ออกมาสิ เติดเติดเอ้ยมันไม่มีใครแบบนวลเนียโซเซียกันหน่อยละขอเหอะขอเหอะ อยากวอร์มอ่ะ เฮ้ยเรียบร้อย เอาเย็ดเค เฮ้ย ไม่ได้รับเชิญไม่ได้รับเชิญมานี่สิ เดี๋ยวสอนเชิงมวยให้ดูเอ้ยแม่ง โอ้ skill ไปไหนอะมัวหมดเลย เอ้ยมันเอามาเล่นด้วยมาดิเฮ้ย ฮึบ เรียบร้อยครับ โอ้โห easy ไอ้ตามันเชิงตึง of God of one of the year of the ปี ไม่มีใครไหวกับมันแล้วล่ะไอ้ต้าน่ะตัวตึงเกินตัวตึงพนมเปญครับ มีอีกไหมมีอีกไหม มันจะมีอีกไหม โอ้ไม่มีเซิงตึงเลย มีฮาคิสีน้ำเงินปะไม่มีครับไม่มี รถอะไรวะอ๋อรถมาเก็บขยะ หิวน้ำอ่ะกินน้ำก่อนละกัน เจอคนรีบ stream 2 อัตรา2 อัตราเลยเหรอใครอ่ะ ไม่ได้รีบ stream นะครับ <coughs> เองยังไม่เลิกเรียนเหรอ บากนะหรือว่าน้องจะทน รูปพี่ทรงไม่ทันนะ ใช่ใช่อ๋อโอเคครับ เรียนให้เองก็เรียนให้จบก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยๆมาดูเรียนก่อน ราคาหัวเชียวๆว่าไม่ได้เป็นราคาหัวนานแหละรู้สึกหิวก็หาย ส้นตีน พี่จำผมได้ไหม พี่จำผมได้ยังไงอุตส่าห์เปลี่ยนเอ้ยพี่เปลี่ยน พี่จำชื่อเองได้ครับน้องณเดชน์เนี่ย เอ้ย เอ้ยผลยาโคตรขี้โกงผลยาโคตรขี้โกง เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าออกมาดิ ออกมาดิตึงๆหน่อยดิ โอ้มึงเล่นแต่ในคาเฟ่อะไหวหรือเปล่า ออกมาดิ เอาเว้ยโดนใครวะ ผมมาหยุดศึกครั้งนี้เอง เรียบร้อยครับผมมาเพื่อหยุดศึกครั้งนี้ครับปั๊บ ไอ้ตากดเอาวันเพื่อมาหยุดศึกครั้งนี้ ไอ้ตามาหยุดศึกครั้งนี้เอง ผมนี่แหละจะใครล่ะ ไอ้ตานี่แหละจะใครล่ะ มาสิโอ้ไม่โดน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลยไปเรียนรักใครครับ เฮ้ยไม่โดน นี่ มันเจอพี่ยิงครับน้องๆ เฮ้ย ไม่โดนตามสักทีวะ เฮ้บ เฮ้บเรียบร้อยครับ เฮ้บ โอ้แม่งเอ้ยไม่ไหวอ่ะ เฮ้บ ไม่ไหวเลยจะตายแล้วหนีไม่ไหวเลยมันไม่ใส่เซิงครับน้องโอแตกโอ้ ชิว พี่ไม่ใช้โพวีทูอ่ะพี่ไม่มีครับน้อง อย่างคือมันขี้โกงเกินไปครับพี่ดูว่ามันเหมือนจะเล่นง่ายนะมันเหมือนจะฆ่าง่ายเกินไปพี่ต้องการความท้าทายครับ ต้องการแบบเล่นแบบชงแลบเล่นเชิงอะไรอ่ะไอ้นั่นไปมันจะรีบไปไหนน่ะ มันจะรีบไปไหนนะ CM นะ CM นะไปละมาด้วย CM ฮัลโหล ฮัลโหล CM คำไฟมีโอเค ฮึบ ฮึบ เอ้ยมาเชิงตึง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  ไอ้นี่มาเชิงตึงฮึบ ฮึบ ฮึบ โมอีกแล้วเบื่อว่ะไปทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยแม่งไม่ไหวเลย ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบเรียบร้อย เนี่ยโพวีทูแม่งข่าวใช้กันตึมอะบอกเลย มันดูแบบขี้โกงอะ ฮึบ ฮึบ ไงเฮ้ยไม่โดน ฮึบ โอ้ โอ้ยตายเถอะซาร่าโอ้ซาร่า โอ้ยตายเถอะซาร่าไม่โดน ใจอาย ฮึบ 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 เฮ้ยแม่งกูถอยดิถอยดิถอยดิเฮ้ยกูแตกอีกแล้วกูแตกค่าหัวไม่ยั่งเยอะ แล้วก็ถือว่าวอร์มรักกันถือว่าเจค่าหัวรักกันล่ามาเยอะ ไงจีจี ไอ้นี่นี่ คือปากดีแทนอมาสิ มึงมาใหม่สิ ดีเซิร์ตนะดีเซิร์ตเกี่ยวอะไรฟรีไฟเมื่อวาน5หัววันนี้6หัวดีเซิร์ตเย็ดเคตึงเกิน ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบโบ ฮึบโบฮึบ ฮึบโบ เอ้ยมันแล้วมันไม่โดน skill พี่ได้ไงวะ เอ้ยทำไม ผมล่าค่าหัว ด้วยได้ไหมครับผมมือถือได้ครับน้อง เฮ้บปุ้งเฮ้บปุ้ง ปุ้งเฮ้บ เฮ้บเรียบร้อย เฮ้บ เฮ้บ เต็มตัวตายแล้วนะไอ้โง่เอ้ยแม่งกู skill ไม่มี ผิดพลาดทางเทคนิคครับ กูบ่มี เฮ้บ หนีไปใส่หนีไปใส่โอ้โคตรเอ้ยไม่หนีว่ะ ไม่หนีเหรอไม่หนีก็ตายนะเฮ้ย เอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตโอ้พระเจ้าเน็ต ผม I love เน็ตจริงๆ เฮ้ย โอ้หนีแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ย มาสิเฮ้ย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  จะได้ไปเรียนอีก8 นาทีจะได้ไปเรียนออนไลน์ครับผมตั้งใจเรียนนะวัยรุ่น ไม่ใช่ทำทรงเรียนออนไลน์นะเอ้ย อะไรวะทำทรงเรียนออนไลน์แต่เล่นเกมอยู่แบบนี้ก็ไม่เอาเฮ้ย เฮ้ยไม่โดน skill กันไม่โดนเลยแบบจังหวะนี้เชิงตึงมาก เฮ้ย เรียบร้อยเอ้าเฮ้ยโดนไหมเอ้าโดนเฉย เฮ้ยปึ๊บไป โอ้โหดู bot แล้ว bot แม่งดึงแบบได้แบบโคตรอันนี้เลยโคตรตรงจังหวะเลยกับตายกับตาย พี่ขอเชิงตึงแป๊บ เฮ้ย มาดิเฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนเนาะ โอ้พระเจ้าจอช โอ้พระเจ้าจอชมันยอดมาก พี่ add ผมมาโอ้ทำไมเอง add ไว้จังอ่ะ ผมไม่ได้เล่นออนไลน์นายเล่นหรอไม่ไหวเลยฮะอะไรคืออะไรกันเนี่ย พี่งงครับ เฮ้ย มันน่าจะเรียบร้อยนะเอ้าแม่งไม่รู้ได้ไงวะเฮ้ย มาใหม่สิครับน้องเฮ้ย เฮ้ยพี่มันเชิงตึงจังวะไอ้นี่มันจะเชิงตึงไว้ไหนวะ เชิงตึงดึงตัวครับเรียบร้อยแม่งไม่โดนโอ้โหไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน พี่ผิดพลาดนิดนึงพี่ผิดพลาดนิดนึงมันดูบอทดิดูบอทมันดึงแม่ง บอทแม่งมันดึงแบบดีเกินอ่ะ เออเรียบร้อยตายแล้วเธอ ตายทีเถอะตายสักทีเถอะ ตายทีเถอะเฮ้บ เฮ้บเฮ้บ เฮ้บ เฮ้บ เอาไปคิดเลยโง่ ขึ้นมึงเลยเหรอผมพูดกับพี่เขา โทษละกัน ยังไงวะงงเหมือนกันตอนนี้ก็งง ผมละงงเลยว่าคุยกับผมหรือคุยกับใครก็ไม่รู้ เรียบร้อยครับเฮ้ย ป้อง โอ้โหแม่งจะราชาอยู่แล้วจะได้เป็นราชาโอ้หนีเลยหนีเลย CM นี่ครับ CM รันนี่ครับ CM รันนี่ฮัลโหล ไหวหรือเปล่าอยากสอยนกจริงๆเลย เฮ้บ เฮ้บ เอ้ย CM เขารันได้ไงรันได้ไงรันได้เกินไหวหรือเปล่า เอ้ามาดิมานี่ดิเฮ้บ ว่าว่าโดนหลอกโดนหลอก ราคาในงานบวชผมได้ตึงเข้ามารับกู เฮ้บ เฮ้บ โอ้โอ้แต่ เป็นไงอ่ะ ก็เชิงตึงนะ พี่ก็ได้ทุกคนนะพี่ก็ได้กันทุกคนนะ ไม่หวั่นนะ โอ้ย CM ออกเซิร์ฟเลย CM ออกเซิร์ฟเลยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ตายตัวเดียวถึงกับออกเซิร์ฟเลยอ่ะเออหวั่นนะกลัวกลัวเกิน อยากโดนช้อนแกงว่ะ มาช้อนทีครับมาช้อนที มันไม่มีใครอยู่กับพี่แล้วเดทเซิร์ฟเนี้ย เอ้ยฮ่าฮ่าฮัลโหล bro ผมมีรอยอะไรอะผมมีรอยมาสแตง คุณเดชโน้ตอ๋อ เล่น All Star Tower Defense เปล่าตอนบ่าย 3:30พี่ไม่เคยเล่นอะ All Star Tower อะไรนะ เอาเฮ้ยเฮ้บ เฮ้บเฮ้บ เฮ้บ เฮ้บ ฝันในนี่เลย เอ้า เอา thank you ครับ thank you ครับเฮ้บ ว้า กด follow ก็เข้าตามพี่ไม่ได้ ฮะกด follow ก็ตามเข้าพี่ไม่ได้เหรอใช่เหรอ ไม่รู้อะ เอง add พี่ไม่ดีเดี๋ยวพี่รับเดี๋ยวพี่รับครับ เอง add พี่มาแล้วบอกชื่อด้วยเดี๋ยวพี่รับ add เฮ้ยมันเปิดพี่เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ ตามนั่นอะทำไม่เล่นไป easy วับ แล้วเปิด PVP หรือเปล่าเนี่ยหนุ่ม ใช่พี่ไม่ได้ปรับอ๋อพี่ไม่ได้ปรับอะเอง add พี่มาเลยเดี๋ยวพี่รับ TAA ใช่ป่ะมันนึงหาก่อน อ๋อนี่ไงพี่รับแล้วรับแล้ว มันนึงนะเดี๋ยวพี่จะรีเซิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราคอมแบทหายอ่ะอย่าเพิ่งเข้าตามมาแล้วกันจะรีเซิร์ฟละ หาเซิร์ฟอื่นเล่นละมันไม่มีตึงๆเลย ไปรับประคำน้อยเออเจอกันค่ะผม เข้าไปหน่อยดีเข้าไปจัดหน่อยดี อยากโดนช้อนแกงว่ะ อะไรอ่ะพี่เจอเซิร์ฟไม่ตึงผมเข้าทุกเซิร์ฟมีแต่เซิร์ฟตึงใช่หรอสงสัยพี่มันเก่งเกินไงพี่มันเก่งเกินแล้วคนในเซิร์ฟกลัวแล้วโหวตให้พี่แบบมันมาอยู่เซิร์ฟคนนั้นอ่อนอะไรเงี้ย อือหือพี่มันเก่งเกินครับน้อง